สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนต่อไปนี้จะได้พ้อกับยายเฟื่องสอนภาษาอีสานวันละคำนะจ้า ว่าสั่นแปลว่าอย่างนั้น ว่าสั่นบ่บางเถื่อเพิ่นก็จะว่า อย่างนั้นหรือ ว่าสั่นแปลว่าอย่างนั้นคำต่อมาเนาะบาดนี้เนาะ หีเขี้ยว หีเขี้ยว แปลว่า แปลว่า <laughs> แปลว่าแรด ร่าน ดอกทองใส่เขาสิใส่กับคำใส่กับผู้หญิงที่เพิ่นมักเลาะนะจ๊ะเขาจะบอกว่า <laughs> หีเขี้ยว แต่ว่าถ้าในภาษาอีสานหีเขี้ยวนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมดาสำหรับคนเลาะเนาะ ก็บ่ถึงกับว่าแบบว่า ร้านคักแน่หั้นนะจ๊ะ ก็เอิ้นว่าหีเขี้ยว คือกะ แต่ว่าก็เป็นคนมักเลาะอยู่ อ่าจะคำต่อมาบัดนี้ คำต่อมา จิงหิ่งจ้องห้อง จิงหิ่งจ้องห้อง แปลว่า คือเฮ็ดนอกกรอบหั้นนะจ๊ะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน จิงหิ่งจ้องห้อง เฮ็ด แปลว่าทำนอกกรอบ ไม่เป็นรูปเป็นรอย จิงหิ่งจ้องห้อง แปลว่าทำนอกกรอบ ไม่เป็นรูปเป็นรอย มาฟังอีกป่านนี้เนาะ เขาเอ่นว่า แซมแลม แซมแลม แซมแลมนี่ก็แปลว่า มัก แปลว่า สอด สอดแทรก ชอบสอดแนม แซมแลม แปลว่า แปลว่า สอด มัก ชอบเป็นคนพูดแทรก แซมแลม เวลาเวลาที่เขาพูดกันเขาก็จะมักแทรกขึ้นมาเขาจะชอบ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาก็จะพูดว่าแซมแลม ไม่มีมารยาท จ้ะ คำต่อมา ย่าน ย่าน แปลว่ากลัว ย่าน แปลว่ากลัว ถ้าเป็นสำเนียงเขาก็สิออกว่า อุ้ยจะแม่นเป็นตาย้านไปป่าหมองหันหมองนี้ หรือว่า ไปเฮือนหมอนั่นจะแม่นเป็นตาย้าน ย่าน แปลว่ากลัว อ้าวคำต่อมานะบัดนี้เนาะหมาน หมาน แปลว่าโชคดี ถ้าไปหาปลาเขาก็จะบอกว่าอู้จะแม่นมือนี่หมานเขาก็จะว่า จ้ามื้อนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า ภาษาอีสานวันละคำอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะมีหยังอยากให้เว้าสู่ฟังกับคอมเมนต์มาด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่งเนาะ